ไทยไทยมาร์เก็ตค่ะ วันนี้มีเรื่องกล้วยๆมาฝากกันนะคะ ต้องบอกว่าช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อใครหลายๆคนเลยนะคะ หลากหลายอาชีพเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าใครจะรู้ว่าจุดกำเนิดของแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยนะคะ บางทีก็เริ่มต้นมาจากโควิดเนี่ยแหละค่ะ จากอาชีพเสริมจนปัจจุบันอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักได้เลยก็ว่าได้ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ กับแบรนด์ I am banana organic ค่ะ ต้อนรับเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยนะคะ คุณสุภชัย ตันก้อนหรือว่าคุณเปรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเปรมอยู่กับเราแล้วนะคะก่อนอื่นต้องถามก่อนเลย
ครับ
ทีมงานบอกว่านี่คืออาชีพเสริมของคุณเปรม
ใช่ครับเป็นอาชีพเสริม
จริงๆไม่ใช่อาชีพหลัก อาชีพหลักคือทำอะไรอยู่คะ
ใช่ ก็ปัจจุบันก็ทำเป็นอาชีพนักวิชาการอยู่ที่
อืม
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็แบ่งเวลามาทำอาชีพเสริม
ใช่ใช่ครับผม
จะเรียกว่ามันกลายเป็นอาชีพที่แบบมั่นคงขึ้นได้เลยหรือยังสำหรับการทำกล้วยแผ่นแบบนี้
อ๋อ อืก็ถือว่าเป็น step ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ที่เกิดมาว่าเป็นช่วงโควิดอะครับผม่ก็
อืม ใช ค่ะ
เราก็เห็นโอกาสแล้วเราก็เลยแบบเป็นสิ่งที่เราชอบกินด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าคนใกล้ตัวเราทำด้วยเราก็เลยเหมือน
อืม อ่า
เอาผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยครับมาแปรรูปดูแล้วลองโพสต์ขายดูให้ขายให้คนใกล้ตัวบ้างหรือว่าให้เพื่อนบ้างเงี้ยครับเราก็มันก็มี
ค่ะ อื ม ค่ะ
feedback ที่ดีกลับมา
เออนี่ต้องย้อนถามนิดนึงว่าช่วงโควิดคือด้วยอาชีพของเราเรามีผลกระทบกับเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยเหรอถึงทำให้เราแบบมองว่าควรมีอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าด้วยหน่วยงานของผมก็เป็นอีกหน่วยงานที่ work from home เหมือนกันนะครับก็
อ๋อ
work from home หลายเดือนเหมือนกันแต่ก็ยังมีงานที่เขา
ค่ะ
list มาให้เราทำในแต่ละวันธรรมดาเหมือนกัน
อ่าฮะแค่ว่างขึ้นนิดนึง
อ่าใช่
อ
<laughs> ก็เลยเฮ้ยมองเห็นโอกาสว่า
ื ม ค่ะ
เฮ้ยเราจะทำยังไงดีเราอยากหาอะไรทำบ้างละเพราะว่าอยู่บ้านมันก็24ชั่วโมงเลยมันออกไปไหนก็ไม่ได้ด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยลองพี่ข้างบ้านเขาบอกว่ามีกล้วยก็เลยเอามาให้เราลองชิมแล้วก็เลยลองขายแต่ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นว่า
อ่าอ่า ค่ะ อืม อื ม
อยากขาย
ค่ะ
แล้วจะทำยังไงดีแล้วก็อยากให้มันแบบแปรรูปให้มันดีกว่านี้ตอนแรกมันจะเป็นเหมือนกล้วยม้วนใส่กล่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามาติดโลโก้
เออ อื ม ค่ะ อืม
มาซีลถุงดีๆแบบนี้
ค่ะ
มันจะ up ราคาขึ้นได้
เออ
เราก็เลยแบบเออลองปล่อยไปใน ขายช่วงแรกก็คือขายใน IG
ค่ะ
เรารู้สึกว่าใน IG ก็เหมือนแบบ มีแฮชแท็กอย่างเงี้ยครับผมมันก็มีลูกค้าเข้ามา
อืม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  อืม
เรื่อยๆมันก็เลยเป็นจุดประกายว่าเออมันก็ ขายได้ของมันในช่วงนั้นแล้วบวกกับช่วงนั้นดาราบอกว่าเอ้ยเขาจะช่วย
อ่า ค่ะ
พี่โปรโมทเราก็เลยเห็นบ้านพี่บอยปกรณ์
โปรโมทอ๋อ ค่ะ
เราก็เลยแบบเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวช่วยโปรโมทนะเราก็เลย
อ่า
แท็กไปหาพี่เขา
คือไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยอุ้ยเลิศเนาะเออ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 
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่เราวันนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคกล้าหน่อยที่จะแท็กไปหาพี่เขา
เออ เออ
เขาก็เลย re story IG เรา
ค่ะ
แล้วก็น้องพิมถา
ค่ะอืมแต่ละคน <laughs> เลือกเก่ง
ก็ <laughs> น้องพิมถาก็เลยแบบเออโอเคส่งมาให้หนูกินได้หนูผมก็เลยส่งไปให้เขาจากนั้นก็มี
เออ อืม
feedback กลับมาที่ดีขึ้นเรื่อยๆอะครับ
โอ้โหถือว่าเป็นการทำการตลาดที่ดีมากๆเลยทีเดียว
<laughs> ครับผม
ก็เจาะตลาดไปที่เซเลบริตี้ก่อนให้เขาช่วยประชาสัมพันธ์ให้
ใช่ใช่ในช่วงนั้นในช่วงโควิดนั้นนะครับผม้
โอ นะคะแล้วต้องบอกว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบหลายๆคนพลิกวิกฤตเป็นโอกาสจริงๆนะเพราะว่าคนมันไปไหนไม่ได้อะมันอยู่บ้านมันก็อยู่กับโซเชียลมีเดียได้ดูได้เห็นโฆษณาผลิตภัณฑ์ของเรากดซื้อดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่ ครับผม
เนาะอะต้องบอกถึงกล้วยม้วนก่อนนะคะว่ามันก็คือหนึ่งในการแปรรูป
อืม
ก็คือการถนอมอาหารอย่างหนึ่งถูกต้องไหมคะ
ครับผมครับ
อือฮึ
ก็กล้วยม้วนเนี่ยก็เป็นตัวแรกเลยที่เราลองกล้าที่จะลองวางขายในออนไลน์
ค่ะ อ่า
แล้วก็ เราก็ทำ ผิดถูกบ้างอะครับผมแล้วก็รับ feedback จากลูกค้ามามันต้องแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จนมาได้เป็นตัวแบบนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ ขายมาสักพักหนึ่งก็
อ่ะ
มี สินค้าอื่นๆตามมา
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่กล้วยม้วนกันก่อนดีกว่านะคะมีวิธีการทำยังไงบ้างอันนี้ต้องถามก่อน
ใช่ ครับผม
ต้องถามถึงที่มาเลยว่าเอากล้วยมาจากไหน ทำยังไง
อืม
ต้องคัดเลือกกล้วยยังไงให้มันอยู่ในแบรนด์ของเรา
ครับ ครับผมก็กล้วยเนี่ยกล้วยตัวนี้เนี่ยจะมีกล้วยอยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดของผมก็คือสุโขทัยกับมี connection อยู่ที่ปราจีน
ค่ะ อืม นาน
เราก็ตัวกล้วยเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ว่าเลือกกล้วยที่ ลูกไม่ดีเราต้องเลือกกล้วยที่น้ำว้าเลือกกล้วยน้ำว้าที่มันสวยๆแบบนี้
ค่ะ อ่า ต้องเอาสวยๆด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาของไม่ดีนะอื
ใช่ต้องสวยๆ ใช่แล้วเราก็หากล้วยมาครับแล้วก็ไปช่วยหนึ่งอย่างเลยหนึ่งอย่างเลยด้วยพอเราไปซื้อกล้วยมาเนี่ยเราก็เหมือนช่วยพี่ๆชาวสวนด้วย
ม ค่ะ อ่าถูกต้อง
พอช่วยพี่ๆเขาช่วงนั้นก็โควิดด้วย
อ่า
พี่ๆเขาก็มีรายได้พี่ป้าน้าอาที่อยู่ที่บ้านเราเขาก็มีอาชีพเสริม
ค่ะ อื
แล้วเราก็เอามาดัดแปลงแล้วเราก็ได้กล้วยแบบ
ม
แต่ละหวีที่เราคัดเลือกมาเรารู้สึกว่าเราก็ใส่ใจ
ค่ะ
แล้วเราก็เหมือนทำให้มันสุกงอมที่สุด
อืม
จนเรารู้สึกว่า ได้กล้วยน้ำว้าที่สุกแล้วก็เอามา ทับให้มันแบนๆแล้วก็จนเป็นเหมือนแบบลักษณะเหมือนตากในโดมที่เรารู้สึกว่ากันฝุ่นกันแมลง
อ่า อื มนี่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 มีให้ดู
ใช่
อันนี้คือต้องเลือกเป็นกล้วยที่สุกด้วย
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อแล้วก็ทับแบบนี้อู้มันได้แบบแบนแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้เลย
ตามภาพ ใช่ครับผม
อืมเท่ากับว่า1ชิ้นเนี่ยก็เท่ากับกล้วย1 ลูกพอดีใช่ไหมคะก็ทับทับทับแบบนี้
หนูของลูกครับผม ใช่
ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมลงไปในกล้วยใช่ไหมเอ่ย
อ๋อกล้วยของเรานะครับต้องบอกก่อนว่าเราไม่ปรุงแต่งรส
อื่นๆ
ใช่ใช่
ไม่มีอย่างอื่นปนเลยก็คือเป็นกล้วยแท้ๆเลย
ไม่มีอย่างอื่นเลย ใช่ครับผม
นี่แล้วก็อู้ยทำเยอะขนาดนี้เลย
ใช่อันนี้ก็
วันวันหนึ่งเนี่ยสูญเสียกล้วยไปกี่ตัวเอ้ยกี่ลูกคะ <laughs> กี่ผลคะ
<chuckles> กี่หวีใช่ไหมครับ ก็จะไม่เป็นวันทุกวันไปเราก็จะมีแบบผ่านไป 3-4วันค่อยทำทีตามมันเป็น
เออ
homemade ด้วยอะครับมันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
อืม ค่ะโอ้โหโดมนี่อลังการงานสร้างมากเป็นแบบระบบปิด
ใช่ครับ
ฝุ่นเฟินมาลงแมลงเข้าไม่ได้
ใช่
กล้วยก็ออร์แกนิกด้วย
ใช่ครับผม
อืม
ส่วนกล้วยก็ใช้พวกปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยแหละครับเพราะว่าก็เป็นในเรื่องของเกษตรกรชาวบ้านทั่วไปนะครับผมแต่เราก็แค่มา
ค่ะ ค่ะ
adapt เอา
อ๋อตอนจังหวะเขาอยู่ในโดมเขาต้องอยู่นานกันขนาดไหนคะ
ประมาณ3วัน
3 วันแล้วก็สามารถเอามา
อ่า
บรรจุ
ม้วน
ได้เลย
ใช่ครับผม
อืมน่าสนใจถ้าพูดถึงจุดเด่นล่ะเอาจริงๆนะหนอนบอกเลยว่าก็ไม่ค่อยได้เคยเห็นนะกล้วยม้วนอะไรอย่างงี้สักเท่าไหร่ให้เล่าให้ฟังหน่อยแล้วกัน
อืมอืม อ่า จุดเด่นของเราเนี่ยที่ ผมคิด concept ของตัวเองของแบรนด์นี้ออกมาเนี่ยเพื่ออยากจะตอบโจทย์กับกลุ่มที่สาย
ค่ะ
healthy สายรักสุขภาพเพราะว่าเทรนด์ช่วงนี้มันก็เทรนด์
อื มค่ะ
รักสุขภาพเทรนด์ออร์แกนิกอยู่แล้วล่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกล้วยตัวเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายแบบนี้ดีแล้วเราก็เลืยรู้สึกว่าเออพอทำออกมาก็ได้รับ
ใช่ใช่ เออ อ ม
feedback ที่ดีเหมือนกันครับผม
ค่ะนะอะเหมาะกับคนที่แบบว่าชอบทานผลไม้อยู่แล้วด้วยนะคะแล้วกล้วยก็เหมือนยืดอายุออกไปได้อีกด้วย
ใช่ใช่ ใช่
จากปกติเนี่ยกล้วยถ้าซื้อมาเป็นแบบหวีที่เขียวๆอ่ะพอมันเหลืองแป๊บเดียวมันดำเลย
อ่า ใช่ แป๊บเดียวใช่แต่ตัวนี้เนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าข้อเด่นของมันเลยคือเวลาเรามาดัดแปลงเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะเก็บได้ใน
อืม
อากาศที่ปกติเนี่ย
อ่าฮะ
จะได้3เดือนด้วยกัน
โอ
ครับผมแต่ถ้าคุณแช่ตู้เย็นไปอีกมันก็จะยิ่งนานไปอีก
้เลิศ ยืดไปอีก
ครับผม
อืมอะพูดถึงประโยชน์นิดหนึ่ง
ประโยชน์ก็อยู่แล้วล่ะมันก็ดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
ผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีด้วย
อ้วนไหมอ้วนไหมอ้วนไหม
กินแล้วก็บางคนบอกว่ากินแล้วมันจะอ้วนไหมใช่ผมบอกผมรู้สึกว่ายิ่งกินแล้วมันก็ยิ่งดีต่อระบบภายใน
เออ เออ อื
สบายพุงด้วย
ม เออเพราะว่าจริงๆกล้วยน้ำว้าเนี่ยก็เป็นกล้วยชนิดหนึ่งที่แบบแม่ๆนิยมให้เด็กๆเนี่ยทานเลยเพราะว่าแบบมีประโยชน์กว่ากล้วยประเภทอื่น
ใช่ ใช่ ครับผม
นะคะอ่ะอย่างที่คุณเปรมบอกว่าก็คือเป็นรสชาติของกล้วยล้วนๆไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรใดๆเลยนะคะซึ่งกล่องหนึ่งก็บรรจุทั้งหมดกี่ผลยั่งไงเอ่ย
ครับ อาแต่ละล็อตนะครับกล่องหนึ่งเนี่ยจะมีด้วยกัน7-8ลูก
อ๋อ
อยู่ในราคา50บาท
50 บาท
ครับผม
นะคะราคาดีงามมากๆแล้วก็บรรจุภัณฑ์สวยงดงาม
ครับ ครับ
แต่ว่าต้องชิมอ่ะคุณผู้ช
ได้ครับ
ม อันนี้คือไฮไลท์เลยนะคะ ต้องชิมต้องลองดูซิว่ารสชาติของกล้วยที่ถูกแปรรูปแล้วเอามาอบแห้งแล้วอยู่ในโดมมา3วันเนี่ยรสชาติเขาจะเป็นอย่างไร
ครับผม
ขออนุญาตเอาตรงหน้าเลย
ได้
นี่อุ้ย texture ดี เอามากางเล่นได้ไหมคะ <laughs>
ได้ได้ครับผมจะทานเล่นกับกาแฟกับชาอะไรก็ได้ครับผม
ซน โอ้ อุ้ยมันดูสวยมากเลยนะเนี่ย
ครับ
นิ่มนิ่มนิ่มอ่ะเวลาทานก็ม้วนกลับไปก็ได้ อันนี้แล้วแต่จัดวิธีเลยนะคะของใครของมันเลย
ครับผม
อื
จะมีบางท่านที่ทานเอาไว้แบบทดแทนอาหารมื้อเช้า
มอื ม อืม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 
แทนอาหารมื้อเย็นไปเลยบางคนออกกำลังกายก็ทดแทนขนมจุกจิกไปเลย
อืม เวลารีบๆอะเนาะ
ใช่
หยิบมากล่องนึงขึ้นรถไปเลย
ใช่
แล้วก็กินบนรถ
ใช่ครับ
ดี นุ่ม นุ่ม
อา
เอ้ยดี
ครับ
เพลินๆเลยคุณผู้ชมแนะนำชอบรสชาติก็คือแบบ
ครับ
กลมกล่อมอ่ะมันคือกล้วยที่แบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะแต่ดีอ่ะ
ผมจะเน้นตรงที่จะไม่ให้มันหวานแบบ100%เกินไปจะเหมือนชานมไข่มุกที่มันสามารถประมาณ60 70 80%
เราคุมได้ด้วยเหรอคะ
ผมจะรู้สึกว่าไม่อยากให้มันกล้วยมันงอมมากเกินไป
อ๋อ
จะเอากล้วยที่มันสุกรู้สึกว่าสุกแบบพอดิบพอดี
อืม ยิ่งงอมมันจะยิ่งหวานอ๋อ
ใช่ใช่ครับผม
ถึงว่ากำลังดีอันนี้ดีเลยเป็นรสชาติที่แบบดี
ครับ
คือแบบ ไม่ได้ว่าจืดหรือว่าหวานจนเกินไป
ครับผม
อร่อยคุณผู้ชมผ่านแล้วก็แบบไม่เหนียวด้วยคือความรู้สึกแรกคือแบบมองเอามาตั้งไว้ไงแล้วเราเปิดไว้อะนึกออกไหม
ครับ
แอร์ลง ก็คิดว่าแบบมันต้องเหนียว
อา
ไม่เหนียวเลย
ครับ
นุ่มมากทานได้ทานดี ถ้าแช่ตู้เย็นล่ะความเหนียวมันจะมาไหม
ถ้าแช่ตู้เย็นต้องบอกก่อนว่าความรู้สึกแรกพอถ้าเราแช่ไปสักวันสองวันเนี่ยมันจะมีความหนึบขึ้นมาอีกนิดนึงมันจะมีความเหนียวแต่เหนียวแป๊บเดียวเพราะว่ามันก็ระเหยกับอากาศที่เรา
อืม ค่ะ ก็เหมือนอารมณ์ว่าถ้าจะทานอ่ะเอาออกมาตั้งในอุณหภูมิห้องปกติก่อนแป๊บหนึ่งให้มันเข้าสู่สภาพเดิมแล้วก็จะนิ่มเหมือนเดิม
อ่าปกติครับ ใช่ ใช่ ครับผม
ลดค่ะคุณผู้ชมนี่เลย1กล่องนะคะก็บรรจุอยู่ 7-8 ผลนะคะในราคาเพียงแค่50
ครับผม
บาทอร่อยจริงๆแนะนำอันนี้เป็น
ครับ
original คือเป็นผลิตภัณฑ์แรกของทางแบรนด์เลย
ใช่ใช่ครับผม
หลังจากนั้นแม่คลอดตัวอื่นออกมาอีกมันติดใจอะไรยังไงเนี่ยเล่าสิ
อ่า หลังจากนั้นก็ผมก็ดูเป็นคนเสพสื่อเหมือนกันแหละมันพอเราเสพแบบกล้วยมันก็มีจะมี
อ่าฮะ
feedback กล้วยออกให้เราเห็นเยอะๆใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีลูกค้า
อื ม ค่ะ
request มา คุณเปรมทำแบบนี้ได้ไหมเราก็เอ๊ะมันทำได้เหรอแต่เราก็มีกล้วยนะ
เออ ค่ะค่ะ
เราก็เลย request ไปทางแบบทางที่บ้านเราบอกว่ามันทำแบบนี้ได้ไหมเนี่ยเรามีตู้อบหรือเปล่าพอเรามีตู้อบ
อ๋อ อืม
ตอนแรกไม่เอาตู้อบตอนแรกเอาตากอย่างเดียวก่อนแต่รู้สึกว่าstep
ค่ะ อ๋อ
แรกมันไม่ค่อย work เราก็เลยดัดแปลงไปเราก็เลยรู้สึกว่าเออลองเอากล้วยน้ำว้าเนี่ยเอามาหั่นเป็นชิ้นๆเป็น stick ครับ
อื ม ค่ะ อ่ะ ค่ะ
พอหั่นชิ้นๆเป็น stick เนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าลองเอาไปอบดู
อื
อบในที่นี้เราอบไปเลย10ชั่วโมง
โอ้โหอบความร้อนเนาะ
ใช่ครับผมมันจะทำให้รสชาติไม่แบบรสชาติความหวานไม่หายไปแล้วก็มันทำให้ตัว stick ตัวนี้เนี่ย ไม่เละจนเกินไปมีความหนุบหนับมากกว่า ตัวกล้วยม้วน
หนุบหนับ
ใช่
texture ไม่เหมือนกันนะ
ครับผม texture ไม่เหมือนกันต้องลองนะครับก็อันนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือเราคุมมันได้10ชั่วโมงมันก็จะออกมาแบบนี้เลย
ต้องลอง นี่ ค่ะเดี๋ยวมาพิสูจน์ซิมีความต่างตรงที่หนุบหนับกว่า
ครับ
ประโยชน์เหมือนเดิม
ครับผมประโยชน์เหมือนเดิมเลยครับผม
เอาละนะ
มันจะมีเป็นคำๆมากกว่า
หยิบง่ายเอ้า
อ่า
นิ่ม
ครับผม
นิ่มเหมือนเดิมแต่หนุบหนับขึ้นอย่างที่คุณเปรมบอก
ครับ ใช่ อันนี้จะเป็นสูตรดั้งเดิมของทางแบรนด์เรา
ได้หมดอ่ะ
ครับ
กินยังไงอะไรก็ได้อ่ะอร่อยหมดเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ แต่พอยิ่งทำไปมันก็มีลูกค้า request มาว่าสามารถโรยงาได้ไหมเราก็เลยจัดให้ลูกค้าก็เลยมาเป็นแบบมีโรยงาด้วย
นั่นไง
ก็จะมีกลุ่มบางกลุ่มที่ชอบอะครับผม
ประโยชน์ก็เยอะขึ้น
ใช่ครับ
อนาคตเขาจะให้โรยอะไรอีกไหมคะ
<laughs> ต้องลองดูกันนะครับผมต้องติดตาม
แล้วแต่ลูกค้า request เลย
ใช่ใช่
ราคาแตกต่างกันยังไงบ้าง
ราคาก็ทั้งหมดที่เห็นนี้ก็1ซอง1ห่อเนี่ยจะ150กรัมโดยที่กล้วยม้วนก็50บาทใช่ไหมครับอันนี้ก็ห่อละ50บาทเหมือนกัน150กรัมเหมือนกันครับผม
ค่ะ ขนาดเท่ากันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบและ
ใช่
อาจจะซื้อไปลองทานก่อนเลยทั้ง3 แบบแล้วชอบแบบไหนวันหลังก็เป็นลูกค้าประจำแบบนั้นไปเลย
ใช่ ครับผม
แต่แนะนำว่าดีหมดค่ะทานสลับกันนี่แหละรสที่สุดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วเป็นยังไงออเดอร์ในช่วงนี้จริงๆก็เท่ากับเปิดตัวมากี่เดือนแล้วคะ
ช่วงตั้งแต่ช่วงเมษาประมาณ4เข้า5เดือนครับผมตั้งที่รู้สึกว่าทำจริงจังมานะครับผมก็ออเดอร์ในแต่ละวันเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเราก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือทาง
อ่ะฮะ
IG ทาง Facebook เนี่ยแหละครับที่จะเอาไว้ยิงโฆษณา
ค่ะ ก็ต้องยิงเนาะ
พอยิงโฆษณาไปปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนในเมืองกรุงเทพเนี่ยเขาอินกับอะไรที่ออร์แกนิก
ค่ะ ใช่
พอเราจับจุดได้เนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าโฆษณาตัวเนี้ยมันได้ผลแล้วก็ได้ยอดขายมาแบบ ก็
เป็นที่น่าพอใจ
ถ้าตก <laughs> เป็นที่น่าพอใจก็ตกเดือนหนึ่งก็ทำให้รู้สึกว่า4ถึง4ถึง5 4ถึง500กล่อง ครับผม
ถือว่าผลการตอบรับ
ใช่
ดีมากๆเลยแม้ว่าจะเพิ่งเริ่มมาแค่เดือนเมษายนนะคะแต่ยอดไม่มีตก
ใช่ ไม่ตก <laughs> ครับผม
มีแต่ทะยานขึ้นเรื่อยๆและเชื่อมาว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปนะคะ Facebook เนาะมันจะต้องเด้งแบรนด์นี้ขึ้นมาเป็นสปอนเซอร์มันจะต้องเด้งมันได้ยิน
ครับ ครับผม
มันแอบฟังเราอยู่
อ่า
<laughs> เดี๋ยวกลับไป I am banana organic ขึ้นมาตลอดแน่นอนแต่บอกเลยว่าคุ้มค่าที่จะสั่งคุณผู้ชมอันนี้อร่อยจริงๆอันนี้ไม่ได้เชียร์เวอร์อันนี้คือจากใจ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
อร่อยมากนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดเรามองอนาคตของแบรนด์เรา
อืม
เพราะว่าจริงๆมันก็เกิดขึ้นจากความแบบโควิดอะนะว่างแต่ถ้าวันหนึ่งโควิดมันเสร็จละมันหายไปละจะทำยังไงต่อไป
ครับ ครับ อ่า ผมมองว่าช่วงที่โควิดมันก็เหมือนเป็น โอกาสดีๆที่เข้ามาพอมันช่วงโควิดพอมันหายไปปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราต้องพัฒนาตัวเก่าของเราเนี่ยให้มันดีขึ้น
ค่ะ
เราก็เริ่มรับคำรีวิวจากลูกค้าครับเหมือนลูกค้าช่วงเนี้ยก็เริ่มกลับมารีวิวทั้ง
ค่ะ
ให้เราพัฒนาแล้วก็มีรีวิวที่ดีขึ้นแล้วก็เอามาปรับในตัวกล้วยของเราทั้งสองแบบ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าจะพัฒนายังไงบ้างช่วงนี้เนี่ยก็จะมีลูกค้าที่ติดต่อมาเอาไปวางหน้าร้าน
อืม
เราก็เริ่มขยายเล็กๆแบบนี้ก่อนไปวางหน้าร้านกาแฟ
ค่ะ อ่ะ
ในโรงพยาบาลบ้างที่ปั๊มน้ำมันบ้างที่มีร้านกาแฟนะครับแล้วก็บางคนก็ติดต่อมาว่าเอ้ยอยากราคาส่ง
ค่ะ เออ ค่ะ อืม
เอาไปต่อยอดแบรนด์ของตัวเอง
อารมณ์เหมือนแบบขอเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ครับผมก็จะมีเล็กๆน้อยๆแบบนี้แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยก็มองไว้เหมือนกันว่าจะมีการต่อยอดแต่ช่วงนี้ก็ขอแบบจริงจังกับณ
ค่ะ
วันนี้ก่อน
เออต้องถามคุณเปรมจบทางด้านธุรกิจมาป่ะคะ
<chuckles> จบถ้าเรียนจบนิเทศศาสตร์มาครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจเลย
แต่ถ้าในเรื่องของงานเนี่ยก็จะทำเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์
<laughs> เออ
marketing ด้วยครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยอยากจะให้คุณเปรมฝากเดี๋ยวค่อยฝากแบรนด์เราฝากในเรื่องของเขาเรียกว่าเหมือนกำลังใจแล้วกันนะคะหรือว่าแง่คิดในการทำธุรกิจเพราะว่าบางคนเนี่ยล้มเลยในช่วงของโควิดแล้วก็ล้มแบบอย่างถาวรแล้วกลับขึ้นมาไม่ได้มืดมนหาหนทางออกไม่เจอแม้กระทั่งอาจจะเป็นสิ่งใกล้ตัวที่คุณสามารถหยิบจับมาทำเป็นอาชีพได้แต่เขาก็มองไม่เห็นมองผ่านมองข้าม
ครับผม ครับ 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 อืม ครับผม
ตรงนี้มีอะไรอยากจะแนะนำคะ
ก็ผมรู้สึกว่าถ้าในเมื่อเราล้มหนึ่งอย่างเราก็ต้องลุก <chuckles> ลุกก่อน
ต้องลุกให้ได้เนาะ
ใช่แล้วก็มองหาโอกาสข้างๆตัวเราก่อนผมเชื่อว่าโอกาสมันมีทุกที่
อืม ค่ะ
มันมีแบบ เพื่อนๆเราเราก็มองดูว่าถ้าเราชอบแบบไหนถนัดอะไรเราก็ลองโฟกัสกับจุดๆนั้นดูผมเชื่อว่าถ้าเราไม่หลุดโฟกัสแล้วเราตั้งใจกับมันเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
จะทำอะไรมันก็จะโอเคขึ้นไป
เนาะอย่างแบบอย่างคุณเปรมก็จากที่ชอบกินกล้วยทานกล้วยแบบมันก็สามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้
อาครับผม ครับ ใช่ใช่
เนาะเนี่ยอาจจะต้องเริ่มจากความชอบกันก่อน
ใช่โดยที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าวันแรกที่เราทำเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
เออ ทิ้งไปก็เยอะ
<chuckles> ครับครับผม
<laughs> กล้วยทิ้งทำแล้วไม่อร่อยทิ้งก็มี
มีครับ
เห็นไหมคะต้องสู้คุณผู้ชมแล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็จะเห็นทางสว่างเองแบบที่คุณเปรมเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่แบบ
ใช่ครับผม ครับ
กำลังไปได้ดีเลยจริงๆ
ครับผม
นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะคะฝีมือของคนไทยจริงๆแล้วก็เป็นผลิตผลของคนไทยอยากให้ทุกๆคนช่วยกันสนับสนุนนะคะสินค้าดีมีคุณภาพวันนี้ที่ไทยไทยมาร์เก็ตของเรานำมาฝากกันสั่งซื้อได้ที่ไหนคุณเปรม
ก็ทางเราจะมีตอนนี้จะมีทางโซเชียลก็หลักๆจะเป็น LINE แอดนะครับผมก็ถ้าใครสนใจก็
ค่ะ
add ไปได้เลยที่ @iambananaorganic นะครับผม
ตรงตัวเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่หรือว่าจะไปที่เพจของเราก็ I am banana organic กล้วยม้วนธรรมชาติ
โอเคเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะไปกดติดตามไว้
ครับผม ทั้ง2ช่องทางเราจะมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทุกบ้านครับ
<laughs> โอ้มีโปรโมชั่นด้วย
ครับผม
นะคะย้ำราคากันด้วย
ก็ตอนนี้นะครับผมก็ Product กล้วยม้วนแล้วก็ stick นะครับก็จะอยู่ที่ห่อละ
ค่ะ
50 บาทเท่านั้นครับผมถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ add ไลน์หรือว่าทักเพจไปก็จะอยู่ผมจะให้โปรโมชั่น 5 แถม 1 ครับ
ลดค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะได้ราคาถูกกว่านี้ อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรแบบนี้
ครับ
ราคาส่งก็ติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะ
ใช่ ได้ครับผม
เอาล่ะช่วงนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้คุณเปรมฝากร้านแบบเต็มๆในเวลา 1 นาทีโดยประมาณ
ผม ขอบคุณครับ
กับช่วงปล่อยหมัดเด็ดนะคะพร้อมไหมคะ
ครับผม
สามารถฝากได้เต็มที่เลยถึงคุณงามความดีของแบรนด์ของเรารวมถึงช่องทางราคาได้หมดเลย
พร้อมครับ ครับ ครับผม ได้ครับ
นะคะงั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปปล่อยหมัดเด็ดกันค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ I am banana organic นะครับผมวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอกล้วยม้วนออร์แกนิกแล้วก็ banana stick แบบดั้งเดิมและโรยงานะครับผมบ้านไหนนะครับที่รู้ตัวว่าอยาก diet นะครับสายสุขภาพนะครับผมก็ลองมา เลือกผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับผม ตัวกล้วยน้ำว้าของเรานะครับผมวันนี้นะครับก็ มาออกรายการไทยๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ ออกมานำเสนอกล้วยของเรานะครับถ้าบ้านไหนสนใจนะครับก็ มาสั่งซื้อได้นะครับตาม LINE แอดของเรานะครับ @iambananaorganic หรือว่าเพจ I am banana organic กล้วยม้วนธรรมชาตินะครับผม2ช่องทางนี้นะครับห่อละ50 บาทเท่านั้นนะครับบ้านไหนสนใจผมมีโปรโมชั่นให้นะครับ5ห่อแถม1ห่อครับผมขอบคุณครับ
เย้ครบถ้วนเอาล่ะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ 5 ห่อแถม 1 ส่งกันทั่วประเทศเลยคุณผู้ชม
ครับ
สนใจนะคะ add ไลน์กันมาเลยนะคะ ที่ @iambananaorganic หรือว่าสั่งซื้อได้อีกหนึ่งช่องทางเลยนะคะ ก็คือทางเพจ Facebook I am banana organic กล้วยม้วนธรรมชาติ
ครับ
กดติดตามเพจกันไว้ได้เลย เวลาเขามีข่าวสารอะไรใดๆมีโปรโมชั่นเราจะได้ไม่พลาดเนาะ
ใช่ครับ
เอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเปรมมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ส่วนท่านใดนะคะมีธุรกิจแบบนี้มีเขาเรียกว่าสินค้าที่น่าสนใจนะคะ อยากจะให้เราเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ยินดีค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในช่วงของไทยไทยมาร์เก็ตค่ะ พื้นที่สำหรับสินค้าของคนไทย เปิดแล้วที่ 0813514559 หรือว่าที่ Line ID @thaithaimarket หรือว่าที่ Facebook ไทยไทยมาร์เก็ตภาษาไทยไทยไทยมาร์เก็ตภาษาอังกฤษ หรือว่าที่เว็บไซต์ www.thaithaimarket.com ค่ะ